บ่มีในมะขาม ในมะขามเก็บไว้อยู่ข้างล่างมันแม่กระท่อมเปียกเบิดแล้วบ่ของผมน่ะ
เปียกเปียกมันก็บ่งามบ่ต้อง มันให้กับละ
บ่ข้างล่างบ่เปียกได้หม้องหั้นน่ะ กระท่อมผมหม้องนอนผมน่ะ อู้ย ชอบแด้ชอบแด้ เป็นตาเผาเล่นมันมือแท้ <laughs>
ฝนตกเย็นแล้วตั้งไว้นั่งพิงก็ได้เด้
มันก็ทำได้ทุกอย่าง
คิดได้จั่งใดสิว่าที่บ้าน ไปเห็นใน YouTube เขาเฮ็ดขายนี่ เฮ็ดให้ คนมีไอเดียข้อยคิดออกปั๊บ
มันประหยัดฟืนเนาะแบบว่าลมมันไม่พัดอะไรไปซ้ายไปขวาแบบนี้นะมันก็เลยแบบ ลมมันเข้าทิศทางเดียวแล้วก็มันก็เลยพุ่งเหมือนแก๊สเลยอะนะ
ไฟมันพุ่งขึ้นหม้องเดียวเลย บัดนี้คันมีอั่นเตามาวางปึ๊บนั่น มันก็สิโอบก้นหม้อเลยเดะ พอดีเลย
เออก็นั่นแหละพ่อแกงได้อยู่
ว้ายบ่นาทีก็เล่นยองๆอยู่
โอ้ยมันมีเตาแก๊สเก่าเด้อันที่มันเป็นอันนั้นน่ะ
อิหยัง
เตาแก๊สเก่าน่ะนะที่แบบว่าเราบ่ได้ใช้แล้วนะ เราไม่ได้ใช้หัวมันแล้วนะ เฮามาประยุกต์ใช้ได้
โอ้ยจะใส่ขามันบ่
เออคือหมายความว่าเอาขาโต๊ะน่ะมาตั้งจึกโลดนะ ก็เอาหม้อค้างเตาแก๊สพู้น
แล้วก็เฮ็ดให้เบิ่งอีกมื้อแลง
เฮ็ดหยัง
ต้มอิหยังก็เฮ็ดได้
มันได้อยู่
มื้ออื่น เดี๋ยวก็สิเอามาอยู่เศษเหล็กข้อยเห็นหลายอยู่เรือนยายลี เศษค่าแกนค่าหยังพอดี ข้อยสิมาตัดงอๆแล้วให้มันเชื่อมติดใส่สี่อันเป็นเสาสี่อัน กากจับไปเลย
จะเอาไปที่ของมันเฮ็ดคือเฮาเฮ็ดอันนั้นน่ะเนาะ มันก็ตั้งเฮ็ดมาเฮาข้างหม้อกับกิน
เฮ็ดเคียงใส่สามขานี่โอ๊ยสี่ขาก็ได้
เออ โอ้ยเฮ็ดสามก็ได้มันน้อยๆ
หม้อ ถ้าเรามีอุปกรณ์มีอันนั้นตัดเหล็กตัดหยังแล้วก็เชื่อมนี่มันก็ได้อยู่
ไปซื้ออยู่ ไปซื้อสายต่อเขาแก๊ส เอาถังแก๊สเท่านี้เลยเชื่อมแก๊สแฮ่งดี ซื้อลวดเชื่อมน้อยๆลวดเชื่อมนั่นเอาแก๊สต่อมาเป็นปืนยิงแก๊สน่ะนะ ยิงใส่ซีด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  เชื่อมหัวแก๊สมันยังงามกว่า มันบ่เป็น
เนาะเชื่อมหัวแก๊ส กระท่อมถืกย้ายเลยบัดนี้ ย้ายออกไปก็ถูกฝนเลยโอ้
แล้วไปทาสีอยู่สีก็ยังบ่ได้เลย ทาสีกันสนิมไว้อยู่
นั่งเจริญนั่นภาวนาอยู่หั่น <laughs> เอาแบบตบชาย
เอ้ยมันก็เปลี่ยน
หมายว่าใกล้สิวุ่นหรือมื้อแลง มันสิคิดว่า
บ่มันสิหาหม้องนอนบ่ได้มื้อแลง
มันนอนเฮือนมะม่วงเฮือนแหลมไปเลย
ไปพู้นบ่ล่ะ
เออ
พู้นน่ะ
เออ
โอ้ยมันก็เหม็นแล้ว
มันต่อตะข่ายมันล้อมไว้ บ่ให้ไปเรือนเขา
แม่น
รอมันมากินข้าวตะข่ายล้อมเลย
ตะข่ายหนึ่งม้วนเท่ากับ30เมตร
ตะข่ายแบบสูงอะนะ
เพราะว่าเนี่ยมันมะม่วงอันมะม่วงต้นใหญ่แล้วมันก็เลย
มัน กีการสาขาได้ดี
ฮะ
มันนั่น มะม่วงมันแตกกิ่งก้านสาขาดี มันก็เลยสนุกนอน
มันบ่ถึง มันบ่เจามันน้อย
ต้องมอง